ครับผมคลิปนี้ช่างเอ๋มา ทำเตาน้ำมันนะครับ จากต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ดูในคลิป YouTube แล้วโอ้โหมันน่าสนใจนะครับว่ามันเขาบอกว่ามันประหยัดเชื้อเพลิงได้ดีนะครับ ใช้น้ำมันนี่มัน ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับใครออกแบบ ลักษณะ การเติมเชื้อเพลิงการเป่าลมได้ดีนี่ มันก็จะประหยัดนะครับอันนี้เป็นน้ำมันนะครับอันนี้ ทดลองมานี่ ใส่ประมาณ ไม่ถึงครึ่งลิตรนะครับ ปล่อยให้หยดลักษณะดูหยดนะหยดติ้งๆน้อยๆนะครับ แล้วก็แรงดันไฟแรงไฟนะครับแรงถือว่าแรงนะครับทั้งที่พัดลมเนี่ยมันไม่ ดูดอากาศได้น้อยนะครับเป็นพัดลมเครื่องเสียง นี่อันนี้เอามาทดลองก่อนนะครับที่จริงในสั่งซื้อจาก Lazada แล้ว ลมมันน้อยนะครับถ้าลมมันแรงนี่รับรองว่ามันจะเป็นเกลียวนะครับเพราะว่าการ เจาะรูของช่างเอ๋เนี่ยจะทำเป็นเจาะแบบ รูเกลียวนะครับ ทำให้ถ้าลมเยอะนี่มันจะเป็นหมุนเป็นเกลียวเลยนะครับเอ้าเราลองมาทอดไข่ดู จากวัสดุเหลือใช้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้น่าจะ น้ำมันลงเยอะ ที่จริงมันจะติ้งติ้งเบาๆนะครับ เอาติ้งติ้งเบาๆลองดูนะครับ ถือว่าประหยัดนะครับ ประหยัดโอเคเลย อันนี้ จะลองทอดไข่ดาวดูนะครับ ตอนนี้ส่วนผสม น้ำมันอาจจะลงเยอะนะครับเดี๋ยวจะรีไป รีลงน้อยๆนะครับ ตัวนี้หลีได้นะครับ เป็นวาล์วถังน้ำยาเอนะครับเนี่ย ก็มาใช้กาวอีพ็อกซี่ติดเอานะครับตัวนี้ก็ต่อท่อน้ำมันนะครับ ท่อน้ำมันตัวนี้ท่อขนาดเกือบ1 นิ้วนะครับ ใช้พัดลมเป่าเข้าไป แต่ว่าแรงดันลมมันไม่ค่อยแรงนะครับเป็นสาธิตก่อนนะครับ ถ้าใช้พัดลมที่เป็น blower โดยตรงนี่ มันจะ ไฟแรงกว่านี้นะครับ นี่ ต่อน้ำมันก่อน อย่าให้เขาหลอกได้นะครับต้องทดลองนะครับ ตัวนี้เป็นเหยือกน้ำนะครับประมาณลิตรนิดๆนะครับประมาณ1 ลิตรนะครับ การทดลองมาก็ พอสมควรนะครับโอ้เดี๋ยวส่วนประกอบจะเยอะนะ ของไม่สมบูรณ์ มาดูโครงสร้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของเหลือใช้เท่านั้นนะครับ โอ้โหขนาดเอาน้ำมันลงนิดเดียวนะครับให้พลังงานเยอะขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของเตาลิ่งนะครับ นี่ ไปดูจากร้านของเก่ามาไปเห็นโครงมาครับมีไอเดียเลยครับ ตัวนี้เป็นถัง แอร์นะครับตัวเนี้ย ถังแอร์3 กิโลนะครับเอามาตัดด้านท้ายนะครับเนี่ยด้านท้าย นะ แล้วก็เชื่อมด้วยท่อนะครับ ขนาดประมาณ2 หุ่น เป็นท่อน้ำมันนะครับ หลีน้ำมันลงอีกสิ ให้พลังงานสูงมาก หยดติ้งๆนะครับค่อยๆไหลลงนะครับ ถ้าปรับลมได้นี่มันจะ work กว่านี้นะครับ โอ้น้ำมันเดือดแล้วเอาเด็กๆมาทอดไข่ดิ กล้อง ทอดไข่ดิลูก ลองดิลองสิน้ำมันเริ่มเดือดเนี่ยลองดูนะ เป็นยังไง ใส่ไปลูกอ่ะอันนี้ร้อนอยู่นะร้อน อย่าวางนะร้อนนะ เอาได้การครับได้การ ทอดไข่จากน้ำมันเก่า
อะไรเหรอคะ
โอ้แรงมาก นี่ขนาดผ่อนลงเยอะแล้วเนี่ยผ่อนน้ำมันลงเยอะแล้วเนี่ยเกือบจะปิดเลยนะครับเนี่ย นี่สังเกตดูนะครับสังเกตดู ค่อยๆหยดทีละน้อย เพราะว่ารอยเชื่อมก็มีรอยรั่วอยู่ เดี๋ยวต้อง เชื่อมใหม่ จุดประสงค์เอามาทอดไก่ขายนะครับเนี่ยพอดีบ้านช่างเอ๋ทำ ทอดไก่ขายนะครับปิ้งไก่ทอดไก่ โอ้ขนาด พัดลมธรรมดานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองทอดไก่ดู โอ้ work เลยครับ work เลย ตอนแรกเราใช้ทิชชู่นะครับ ในการล่อนะครับให้เป็นวงกลมเลย ล่อให้ทุกจุดเลยครับ พอเขาทำปฏิกิริยากับไฟ มันจะเกิดอากาศ นะครับเกิดแรงฟูขึ้นเลยระหว่างน้ำมันกับอากาศเนี่ยผสมกัน นะแต่ผสมไม่ได้ มันก็จะเป็นควันออกดำๆหน่อยนะครับ FC ก็คือลมมันน้อยตอนนี้น้ำมันมันเยอะ นะครับขนาดหลีน้ำมันแล้วมันยัง นั่นเลย โอ้ใครอ่ะ เยี่ยมเลย ยายต๊อดทอดไก่ไหมยายต๊อดทอดไก่ไหมยายต๊อด ลองดูนะครับนี่ โอ้แรงมากแรงมากครับ ถือว่าแรง ถามว่าอันตรายไหมไม่น่าจะอันตรายนะครับ ไม่น่าจะอันตรายถ้าเรา มันเป็นน้ำมันพืชธรรมดาไม่น่าจะระเบิดได้นะครับ FC อาจจะทอดอะไรไหมจะทอดมีอะไรทอดอีกไหม ขนาดลมนิดเดียว ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเนี่ย มีรอยรั่วนะครับมีรอยรั่ว ด้านล่างก็จะมีรอยรั่ว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวติ๊งๆเลย ไม่รู้จะรั่วจากตรงไหน เดี๋ยวจะทำการซ่อมก่อนวันนี้ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับคลิปดีๆมีประโยชน์ไม่ลองไม่รู้ครับผม